หลังจากที่หมดฤดูกาลอินทผลัมแล้วนะครับ เราก็จะมีการตัดแต่งกิ่ง ให้เรียบร้อยนะครับ โดยการ ตัด กิ่ง ที่แห้ง แล้วก็ทำการขูด เอา ใย ที่อยู่ด้านในออกให้หมดนะครับ พยายามเอาออกให้ได้มากที่สุด บริเวณลำต้น เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดความชื้นแล้วก็เชื้อรา นะครับ ทำให้มันสะอาด ที่สุดนะครับ เราก็จะได้ ต้นที่ ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีขุยนะครับ ส่วนการตัดใบนั้น แนะนำว่า ให้ตัดเฉพาะใบที่แห้งแล้วก็เหลืองจริงๆนะครับ ส่วนทางใบที่เพิ่งจะออกจั่นไปนั้นเนี่ย ปกติแล้วเราจะยังไม่ตัดนะครับ ถ้าเพราะว่า มันยังเขียวอยู่ยังมีประโยชน์ในการปรุงอาหารนะครับ